สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกม Ran Online ครับวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของ monster ที่ชื่อว่า Ethereal Fist นะครับซึ่ง monster ตัวนี้นะครับ จะถือว่าเป็น mini boss นะครับใน map นะฮะเช่นเดียวกับ Dark Swordman Junior เช่นกันครับซึ่งภายใน map นะครับก็จะมี mini boss ทั้งหมดสองตัวครับ ก็จะเป็น Dark Swordman Junior หนึ่งตัวแล้วก็เป็นบอส Ethereal Fist หรือว่าบอสหมัดนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้กำจัด mini boss ตัวนี้นะครับ Ethereal Fist นะครับสิ่งที่เรามีโอกาสจะได้รับนะครับสิ่งแรกครับ ก็จะเป็นเบอร์ครับหรือว่าแปรงขัดสนิมครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับก็จะเป็น Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Adventurer Earring ครับหรือว่า Earring สำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Necklace ครับเป็นสร้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสี่ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับเป็น Adventurer Bracelet ครับเป็นกำไลสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Adventurer Ring ครับหรือว่าแหวนสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Sharp Edge ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปสาย Dex ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็นอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ครับตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปสาย Pow ครับชื่อว่า Molition Day ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ normal แบบธรรมดานะครับแล้วก็ระดับ high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ ต่อมานะครับจะเป็น solidify ครับเป็นอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปสาย Int หรือว่าสายเวทมนต์ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมดสี่ระดับครับเป็นระดับ normal ระดับ high class ระดับ rare ไปจนถึงระดับ heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Mask ครับเป็นหน้ากากสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Leather Top ครับเป็นเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Bottom ครับเป็นกางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Leather Belt ครับเป็นเข็มขัดสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Glove ครับเป็นถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Leather Shoes ครับหรือว่ารองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับเลเวลห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ normal แบบธรรมดาครับแล้วก็ระดับ High Class ตามมาด้วยระดับ Rare ครับแล้วก็สุดท้ายเป็นระดับ Heroic ครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Genial Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Sun Card วันหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นไฟเบอร์ครับหรือว่าพลอยแดงครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card วันหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น The Star Card วันครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับเป็นน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น Low Baekdu Crystal หรือว่าผลึกเบกดูแบบอย่างต่ำครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card True ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สองครับ ต่อมาจะเป็น Low Serlak Crystal หรือว่าผลึกเซอร์รักแบบอย่างต่ำครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card ทู หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สองครับ ต่อมาครับจะเป็น Low Hala Crystal หรือว่าผลึกฮัลลาแบบอย่างต่ำครับ ต่อมาจะเป็น The Sun Card ทู หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สอง ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card ทู หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สองครับ ต่อมาครับจะเป็น The Star Card ทู ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น Fire Iron ครับหรือว่าแร่ธาตุเหล็กอย่างดีครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card ทรี หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น Iron หรือว่าแร่ธาตุเหล็กแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น The Hermit Card ทรี ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สามครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Fire Sodium หรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น The Sun Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สามครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Fire Crystal หรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น The Justice Card ทรี หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สามครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Fire Silver หรือว่าแร่ธาตุเงินอย่างดีครับ ต่อมาครับจะเป็น The Star Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สาม ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมาจะเป็น Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็นคริสตัลหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบธรรมดาครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Bone Powder หรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็น Apparent Bone Powder ครับหรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น เอช พี Recovery Bottle ครับ เป็นน้ำยาฟื้นฟู เอช พี ให้กับผู้เล่นครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นโซเดียมหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น เอ็ม พี Recovery Bottle ครับเป็นน้ำยาฟื้นฟู Magic Point กับผู้เล่นครับ ต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card วันหรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น เอช พี Recovery Bottle ครับเป็นน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point หรือว่า เอส พี ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาครับจะเป็นมีหรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Chariot Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่หนึ่ง ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นซอสหรือว่าซอสมะเขือเทศครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card หนึ่งหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่หนึ่ง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Vegetable หรือว่าผักครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card หนึ่งครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น corn หรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมาครับก็จะเป็น The Strength Card หนึ่งหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น egg หรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card ทู หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สองครับ แล้วก็ไอเทมต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card ทู หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Hangman Card ทู หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card ทู หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Strength Card ทู หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สองครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card ทรี หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น The Chariot Card ทรี หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สามครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card ทรี หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สามครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card ทรี หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card ทรี หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สามครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Adonis Bracelet B แบบ ห้า ชั่วโมงครับเป็นกำไล Adonis แบบ B ครับ มีความสามารถในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับผู้เล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นฟู เอช พี เอ็ม พี เอส พี Recovery Amount อีก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้เล่นครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดของ Monster หรือว่า Mini Boss ที่ชื่อว่า Ethereal Fist นะครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้าเล่นเกมแรนออนไลน์แล้วก็ ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ